มหศจัรย์ปลาฉลามในปี1970นายแพทย์จูดาห์โฟกแมนแห่งคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาว์ดได้เสนอแนะวิธีการต่อสู้กับเซลล์มะเร็งโดยการค้นหาวิธีการที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของกลุ่มเส้นเลือดฝอยที่นำสารอาหารไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งในปี1983นักวิจัยสองคนจากสถาบัน Massachusetts Institute of Technology ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ตีพิมพ์ผลงานการวิจัยสารสกัดจากกระดูกอ่อน ลาลมและค้นพบว่ามีสารซึ่งออกฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของกลุ่มเส้นเลือดฝอยที่ไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งเป็นการตัดแหล่งอาหารของเซลล์มะเร็งมีผลให้เซลล์มะเร็งซึ่งเกิดขึ้นแล้วฝ่อตัวลงและยับยั้งเซลล์มะเร็งที่เพิ่งเริ่มเกิดใหม่ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน นายแพทย์ไอวิลเลียมเลนจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ค้นพบต่อในเรื่องนี้และเขียนหนังสือชื่อ s h a r k Don't Get Cancer how s h a r k c a t t e r a e c o u l d s e l f your life ในหนังสือได้กล่าวถึงการรวบรวมผลงานวิจัยของแพทย์หลายท่านซึ่งค้นพบว่านอกจากสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งแล้วยังสามารถลดอาการอักเสบและเจ็บปวดของไขข้อต่างๆได้และยังช่วยในการรักษาโรคเรื กวางหรือสะเก็ดเงินสะเก็ดทองได้อีกด้วยส่วนในเรื่องของการป้องกันและลดอาการอักเสบของข้อต่อโดยเฉพาะโรคข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนั้นบริเวณข้อต่อกระดูกสันหลังและข้อต่อต่างๆเป็นกระดูกอ่อนซึ่งจะทําหน้าที่เหมือนนวมหรือกันชนไม่ให้ปลายกระดูกแข็งมาเสียดสีกันส่วนประกอบของกระดูกอ่อนจะมีสารที่เรียกว่าคันโดอิทินซันเฟตเป็นปริมาณมากซึ่งเป็นสารที่ทําหน้าที่เหมือนฟองน้ําหรือเป็น เป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของน่วมที่ป้องกันการเสียดสีของปลายกระดูกแห้งที่ป้องกันการเสียดสีของปลายกระดูกแข็งสองท่อนนั่นเองเมื่อคนเรามีอายุมากขึ้นนวมส่วนนี้จะยุบตัวลงและเมื่อเรามีน้ำหนักตัวมากขึ้นกระดูกท่อนยาวบางชิ้นจะรับน้ำหนักจำนวนมากเช่นกระดูกหัวเข่าเป็นต้นทำให้ปลายกระดูกแข็งมีโอกาสชนและเสียดสีกันทำให้เกิดอาการข้อเจ็บข้อเสื่อมเข่าเสื่อมตามมา การแพทย์แผนตะวันตกโดยเฉพาะในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกามีการใช้สารคอนโดอิทีนซัลเฟตกันอย่างกว้างขวางในการป้องกันและรักษาคนไข้ที่เจ็บป่วยด้วยอาการข้อเสื่อมเข่าเสื่อมเพราะดีกว่ายาแก้ปวดธรรมดานอกจากจะบรรเทาอาการปวดและอาการอักเสบแล้วสารคอนโดอิทีนซัลเฟตยังสามารถชะลออาการเสื่อมและป้องกันอาการเสื่อมได้ด้วยในกระดูกอ่อนปลาฉลามจะเป็นแหล่งของสารนี้ในปริมาณมากถ้าคุณไม่สามารถรับประท ทานหูฉลามได้ทุกมือสารสก,กัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามยังสามารถใช้เป็นทางเลือกสำหรับอาการข้อเสื่อมเข่าเสื่อมและมะเร็งได้นอกจากนี้สารคอนโดรอทินซัลเฟตยังเป็นโครงสร้างของสารประเภทฟองน้ำในชั้นหนังแท้ด้วยดังนั้นผลพลอยได้ก็คือผิวที่สวยเปล่งปลั่งลดริ้วรอยสวยขึ้นตึงขึ้นพร้อมกับสุขภาพดีขึ้นด้วย นี้เนี่ยผมได้ไปชมเลือนตาเห็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอยู่ตัวนึงครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหานะฮะและช่วยป้องกันโรคที่มีปัญหากับผู้ป่วยที่เป็นอันดับสองของโลกนี่นคือโรคอะไรรู้ไหมครับโรคที่น่าสนใจและถ้าเป็นหัวไม่ที้สุดก็คือโรคก,กระดูกรับเขาบอกว่าทุก22วินาทีจะมีคนเป็นโรคก,กระดูกหรือกระดูกหักหนึ่งคนผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับที่จะดูแลเรื่องกระดูกได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่มี ่วนประกอบของแคลเซียมและว,วันนี้ครับบริษัทซักเซสมองมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยคนมีปัญหาเรื่องกระดูกข้อเสื่อมข้ออักเสบแล้วก็เป็นโรคต่างๆที่เกี่ยวกับกระดูกนะฮะที่จะมานําเสนอในวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เดียครับเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิตามินอบริษัทซักเซสมองจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เดียม,มีส่วนประกอบของกระดูกอ่อนปาลาฉลามใส่มากถึง6,300มิลลิกรัมเลยและยังมีใส่ในส่วนของแคลเซียมซึ่งเป็นแคลเซียมชนิด อะมิโนโคีเลตพร้อมเอาไปใช้งานได้ทันทีครับไม่ต้องไปผ่นานกระบวนการแบบแคลเซียมคาร์บอเนตครับผมแล้วยังมีส่วนประกอบที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือไซ์ส่วนประกอบแอลอาร์จินีนด้วยถามว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ดูแลมวลกระดูกที่น่าสนใจวันนี้นะครับลองทานดูแล้วจะรู้ครับว่าผลิตภัณฑ์เซทมอลเป็นแบบไหนนะครับสนใจรายละเอียดติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง